ค้าบอกว่าจอเดิมเสื่อมแล้วนะครับ ไม่คิดว่าจะเปลี่ยนได้ใหญ่ขนาดนี้ครับ เปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วมาพร้อมหน้ากากตรงรุ่นครับหลายคนถามว่าเล่นยากไหมสำหรับตัวจอตัวนี้นะครับ ตอบได้เลยว่าเล่นง่ายเหมือนบนโทรศัพท์ได้เลยครับ เพียงแค่เรามีอินเทอร์เน็ตกับบลูทูธก็เล่นได้ครบทุกแอป เล่นได้ครบทุกอย่างนะครับ แผนที่ที่ใหญ่เต็มตาแบบนี้นะครับ หาร้านค้าร้านคาเฟ่หรือร้านอาหารก็ง่ายมากๆนะครับ เวลามีหนังดูมีเพลงฟังนะครับ รถสไตล์ครอบครัวแบบนี้เหมาะมากๆนะครับ ก็จะทำให้เพลินกันทั้งคัน สนุกกันทั้งทริปครับ คือตัวอย่างภาพนะครับ จะสังเกตได้ว่าชัดเจนมีรายละเอียดที่ดีมากๆครับ เราสามารถปรับแต่งบนจอใหม่ทำให้ลำโพงเดิมๆนะครับ เสียงดีขึ้น สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เราต้องการได้เลย โดยการที่เราเพิ่มแหลม เพิ่มเบส เพิ่มศักยภาพให้ลำโพงครับ กล้องถอย เอ เอช ดี คมชัดพิเศษ ถอยได้มั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ระบบพื้นฐานที่เรามีบนรถมิตซูทุกคันนะครับ ก็คือ Apple CarPlay Android Auto โดยเฉพาะรุ่นใหม่ๆ ตัวนี้ก็มีให้แบบไร้สายอีกด้วยครับ อยากให้ลองก่อนติดตั้งนะครับ เราจะได้มั่นใจได้ว่าตัวที่เราเลือกมานะครับ เราถูกใจนั่นเองครับ ร้านธวัชชัยนะครับ อยู่เยื้องๆกับโรบินสันกำแพงเพชรครับ